สวัสดีครับสวัสดีครับผม มาสวนครับ หมู่บ้าน หมู่บ้านตัดหญ้าต้นมะพร้าวมื้อนี้มาปลูกต้นไม้ ปลูกต้นประดู่ครับ นี่ครับเตรียมเดี๋ยวไปแล้วครับ เตรียมหลุมเตรียมหยังไว้แล้ว ปลูก ปลูกระหว่างต้นมะพร้าวครับ ต้นประดู่ ได้ปุ๋ยขี้งัวมาใส่ครับ เอาปุ๋ยขี้งัวใส่ก่อนครับ เดี๋ยวจะโดนๆไปแล้วจังสิใส่ปุ๋ยเคมี อันนี้ขี้งัวมาใส่ก่อนครับให้มันปรับสภาพดินก่อน อันนี้ต้นละสิบบาทครับไปซื้อมานี่ สิบบาท นี่ว่าสิไปเอาอยู่อนุรักษ์เขา มื้อนี้เขาวันหยุดครับ ก็เลยบ่ได้ไปเอาก็เลยไปซื้อเอาเลย ครับ เตรียมหลุมไว้แล้วครับนี่ครับ หมู่บ้านหมู่บ้านฝน ฝนตก ตกยามแลง มื้อนี้ก็มื้อนี้บ่ตกครับ ก็เลยมาลอยปลูก มะพร้าวกำลังงามเลย มันเป็นคันคันใหญ่ครับเฮ็ดให้มันใหญ่ก็เลยปลูกต้นไม้นำ ไอ้น้ำอยู่สระครับ เอ้ยน้ำอยู่นา ว่าสิมาปลูกหมู่บ้านเลยครับหมู่บ้านฝนมันตกก็เลยบ่ได้ปลูกก็เลยเอามาปลูกมื้อนี้เลย มื้อนี้ก็ครึ้มๆครับ ทันฝนบ่บุนี่ทันอยู่มั้งบ่ตกดอก มะพร้าวกำลังงาม ต้นประดู่ ตอนสิปลูกครับ สิปลูกนะ สิปลูกเอาจุ่มน้ำก่อนครับ จุ่มน้ำเสร็จแล้วก็เอา มันสดชื่น ไอ้ เอาต้นนั้นมาปลูกยังครับต้นไอ้ ต้นยางนาเอามาปลูกครับ สิพาไปเบิ่งต้นยางนา เตรียมหลุมไว้แล้วครับเตรียมไว้แล้ว เราจะปลูก เอาขี้งัวมาใส่น้ำ เอาเลยครับยางนาครับ มาปลูกอีกเออีก คันหนึ่งครับ มันมีสองคู่สองคัน หน้านะคันหน้าใหญ่ นี่ต้นมะพร้าวยอดมันตายครับมันยังบ่ฮู้กัน มันเน่าข้างใน นี่ครับยางยางนา นะครับไปแถวไปผลครับ มะพร้าว ครับ อันนี้ ครับ ท่อส่งน้ำเอาท่อ พี วี ซี ใส่ครับ ไม่ต้องเอาท่อเหล็กไม่ต้องเอาท่อหินปูนก็ได้ครับเอาท่อนี่แหละ ง่ายดีครับ เบานำ แต่ว่าต้องเอาไอ้ เอาแบบทนๆนะครับ คันบ่ทนมันสิกรอบหลายปีมันสิกรอบมันสิแตก คนเหยียบไปเหยียบมาแตก ปลูกแถวนาว เบิ่ง มันเป็นหยังบ่ครับบ่ฮู้กัน โอ้ยเอาขึ้นมาจั่งซี้นะคือหงอนไก่คือหอนนี่เอา หาหวยซะบ่ครับ เนาะ หาเลขบ่ล่ะวะ อืม โอ้ครับไอ้ ต้นยางนานี่ครับ ผมไปซื้อมานะ ต้นละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทครับ มันมีสิบบาทยี่สิบบาทเอายี่สิบบาทเขาว่า เขาว่าเขาเชื่อเห็ดใส่ไว้พร้อมเลยครับนี่เขาโรยเชื้อเห็ดไว้ให้นำเลย เชื้อเห็ดในในในนี่ในถุงเลยครับ ปลูกมาใหญ่มามันก็สิมีเชื้อเห็ดเลย เห็ดไอ้เห็ดเพาะ เห็ดเพาะกับเห็ดละโงกครับ เขาว่ามันเห็ดเพาะมักขึ้นเพิ่นว่านะ เจ้าของคนขายนะ เห็ดเพาะเห็ดละโงก เห็ดปวกเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองครับ เห็ดเพาะเห็ดละโงกถ้าเห็ดปวกแล้วจักหน่อยถึงชื้นมันก็ขึ้นเอง นี่ครับ เตรียมหลุมไว้แล้วครับ มะพร้าวมันตายมันใบมันแห้งครับ คือมันร้อนนะใบมันแห้ง เอามาจากเจ็ดต้นครับ ตัวนี้ก็งิกกินแล้วครับนี่ งองอ มันก็โป่งแล้วมั้ง ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ย ขี้งัวก่อนครับ ให้มันปรับสภาพจักหน่อย จักหน่อยก็สิใส่ปุ๋ยเคมีประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ใส่เคมี ให้มันสิเข้ม น้ำอยู่หน้าครับนี่ ตอนนี้ประมาณบ่าย บ่ายสี่ครับสี่โมงแลง โมงแลง อืมครับ แล้วน้อยก็จะปลูกครับ คันว่าปลูกเดี๋ยวสิฝนสิมาแต่บ่ทันฝนอีก สิชื้น โอเคครับเดี๋ยวปลูกแล้วที่เอามาให้เบิ่งครับครับผม ครับ